สวัสดีครับมาพบกับเป็นหนึ่งเดฟเฟอร์ชิคเก้นเลยนะครับ วันนี้เรามาพบกันในหัวข้อเรื่อง เรื่องที่ฉันไม่แพ้ใคร ซึ่งเรื่องที่ไม่แพ้ใครข้อหนึ่งก็คือ การสวดมนต์ผมสวดมนต์ไม่แพ้ใคร ซึ่งในคลิปนี้ผมจะมาสวดบทโพชฌังคปริตตังนะครับเป็นบทที่ยากมากๆ แต่ผมก็สวดได้โดยที่โดยที่ไม่ต้องดูหนังสือเป็นบทที่แบบว่ามันไม่ได้ง่ายเลยมีอยู่ประมาณสี่ท่อน มาเริ่มสวดกันเลย โพชฌังโคสติสังฆาโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมปิติปัสสัทธิโพชฌังคอจตถาปะเลสมาธุเปทโพชฌังคาตเตเตสัพพทักษินามุนินาสมทัคคาตาภวิตาภุลีกตาสังวัตันติยภิญญายนิพพานาเจโพธิยาเอเตนะสัจจวเชนะโสเสติโหตุสัพพทาเอกสมิงสมเยนะโทโมคาลานันจกสวังกิลานิทุเตทิสวาโพชังเคสัตเทสยิ เตจตังอภิตันทิสวาโลคามุจจิงสุตานาเนเอเตนะสัจจวเชนะโสเตโหตุสัพพทา เอกตาธรรมราชาปิเฮลันเยนะวิปิลิโตจุนทะเทเนตันเยวพนะเปตวันสทาลังสมุติตวจาปตตมังวิชาทโสเอเตนะสัจจวเชนะโสติโหตุสัพพทาปะหีนาเตจาปาตาตินันนัมปิเมสินังมะขาริเลสวปัตตานุปติธรรมตังเอเตนะสัจจวเชนะโสติโหตุสัพพทาจบแล้วนะครับ บทโพชฌังคปริตตังเป็นบทไล่ไข้หวัดไล่โรคภัยนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ